เสียงแตรรถดังกึกก้อง ปนกลิ่นอาหารหอมฉุยลอยคลุ้ง ทันใดนั้น เงาร่างหนึ่งพุ่งลงจากฝา ชนหลังคารถตุกตุกสีสันสดใสจนบุบ โกคูในชุดส้มอันเป็นเอกลักษณ์ยืนงงงัน ดวงตาใสซื่อกระพริบปริบๆมองไปรอบกายอย่างไม่เข้าใจ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย เขากล่าวพลางสัมผัสอากาศร้อนชื้นที่แปลกประหลาด ไม่ไกลกันนัก ลูฟี่ในชุดกัปตันโจรสลัด ก็กำลังถูกสายไฟระโยงระยางจากแผงลอยขายของริมถนนพันธนาการ เขากลับหัวเราะเสียงดังด้วยความประหลาดใจ ว้าว เมืองอะไรเนี่ย ของน่าสนุกเต็มไปหมด ในขณะที่เซเลอร์มูนผู้สง่างามในชุดกะลาสีสีน้ำเงินขาว ยืนท่ามกลางแสงสีนีออนระยิบระยับของป้ายร้านค้า ดวงตาสีฟ้าเบิกกว้างด้วยความสับสนมึนงง กลิ่นดอกมะลิหอมหวานที่ร้อยเป็นพวงมาลัยลอยมาเตะจมูกเธอ เธอสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่แปลกไปจากโลกของเธอ บนยอดตึกสูงเสียดฟ้าอีกด้านหนึ่ง Levi แอคเคอร์แมน จ้องมองความโกลาหลเบื้องล่างด้วยแววตาเย็นชาและเฉียบคม ทุกสิ่งล้วนแปลกตาและไม่คุ้นเคย ไม่มีกำแพง ไม่มีไททัน มีแต่ผู้คนจำนวนมากและตึกรามบ้านช่องที่แออัดยัดเยียด กลิ่นควันและเครื่องเทศลอยมาประทะจมูก เขาขมวดคิ้วแน่น มือสัมผัสกับดาบคู่ใจที่ว่างเปล่า ความรู้สึกไม่คุ้นชินทำให้ร่างกายเขาอยู่ในภาวะเตรียมพร้อมอยู่เสมอ โลกใบนี้ช่างแตกต่างจากสมรภูมิที่เขาเคยรู้จักเหลือเกิน โกคูมองหาคุริรินและพวกพ้อง แต่ก็ไม่พบใครเลย นอกจากผู้คนที่เดินสวนกันไปมา เขารู้สึกถึงพลังของเพื่อนๆ แต่กลับไม่มีใครอยู่ใกล้ๆ ลูฟี่ท้องร้องจอกจอกพลางดึงชายเสื้อของคนขายปาท่องโก๋ อาหารผมหิวจัง เซเลอร์มูนพยายามรวบรวมสติ เธอสอดส่องสายตาไปทั่วบริเวณ เพื่อมองหาสัญญาณของพลังงานชั่วร้าย แต่กลับพบเพียงพลังงานที่อบอุ่นและเป็นมิตรของสถานที่แห่งนี้เท่านั้น น้องเบียร์หนุ่มน้อยคนขับตุกตุกผู้มีอัธยาศัยดี เห็นกลุ่มคนแปลกประหลาดที่ดูเหมือนจะหลงทาง เขาจึงขับรถเข้ามาจอดใกล้ๆ พร้อมรอยยิ้ม สวัสดีครับ มาจากไหนกันครับเนี่ย ดูท่าทางงงๆนะครับ โกคูและลูฟี่ตอบกลับด้วยภาษาที่น้องเบียร์ไม่เข้าใจ เซเลอร์มูนพยายามสื่อสารผ่านท่าทาง เธอพยายามอธิบายว่าพวกเขามาที่นี่ได้อย่างไร แต่ก็ดูเหมือนจะไม่มีใครเข้าใจ Levi เพียงยืนสังเกตการณ์อยู่ห่างๆ โดยไม่เอ่ยปากพูดอะไร เขาประเมินสถานการณ์อย่างเงียบเชียบ และพิจารณาว่าน้องเบียร์น่าเชื่อถือหรือไม่ น้องเบียร์สังเกตเห็นความหิวโหยในดวงตาของลูฟี่ จึงยื่นข้าวเหนียวมะม่วงให้ ลองนี่สิครับ อร่อยมาก ลูฟี่รับมาแล้วกัดกินอย่างเอร็ดอร่อย โกคูเองก็ชิมด้วยความอยากรู้อยากเห็น หวานชื่นใจจริงๆ โกคูเอ่ยผ่าปากชม พวกเขาค่อยๆเริ่มผ่อนคลาย น้องเบียร์พยายามอธิบายว่านี่คือกรุงเทพประเทศไทย และถามว่าพวกเขาต้องการความช่วยเหลืออะไรหรือไม่ ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องก็ดังขึ้น กระเป๋าสตางค์ของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคนหนึ่งถูกกระชากไป ชายร่างกำยำวิ่งฝ่าฝูงชนอย่างรวดเร็ว ลูฟี่ไม่รอช้า แขนของเขายืดออกไปคว้าคนร้ายไว้ได้ก่อนที่มันจะหายไปในซอยแคบ โกคูวูบหายไปปรากฏตัวอีกครั้งที่ปลายซอย ดักหน้าคนร้ายไว้ด้วยความเร็วเหนือเสียง Levi กระโดดขึ้นปีนป่ายตึกรามบ้านช่องด้วยความคล่องแคล่วว่องไวราวกับผีเสื้อ คอยสนับสนุนจากด้านบน เซเลอร์มูนยกมือขึ้น รัศมีแสงสีชมพูอ่อนๆ สว่างวาบขึ้นรอบตัวเธอ เธอสัมผัสได้ถึงความทุกข์ระทมที่แผ่ซ่านออกมาจากจิตใจของคนร้าย ซึ่งเป็นผลพวงจากพลังงานบางอย่างที่เธอรู้สึกได้ก่อนหน้านี้ คนบนถนนต่างตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น น้องเบียร์อ้าปากค้างด้วยความประหลาดใจ พวกคุณนี่ไม่ธรรมดาจริงๆ โกคูยิ้มแย่พลางเกาหัว ก็แค่ช่วยน่ะ ในขณะที่เซเลอร์มูนกำลังปลอบโยนนักท่องเที่ยวที่ถูกขโมยกระเป๋า เธอรู้สึกถึงพลังงานประหลาดที่รุนแรงขึ้นกว่าเดิม พลังงานนั้นแผ่ออกมาจากทิศทางของวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งที่ตั้งตระหง่านอยู่ไม่ไกล โกคูก็สัมผัสได้เช่นกัน พลังนั้น อืม มันแปลกๆนะ ลูฟี่พยักหน้าอย่างเห็นด้วย น่าสนุกไปดูกันเถอะ Levi มองไปทางวัดด้วยแววตาระมัดระวัง เขาไม่ชอบสถานการณ์ที่ไม่รู้จักและพลังงานที่ผิดประการ น้องเบียร์ซึ่งรู้จักเส้นทางดีอาสาพาไป น่าจะเป็นวัดอรุณนะครับ พลังงานแบบนั้นผมไม่เคยเจอมาก่อนเลย เมื่อมาถึงวัดอรุณราชวรารามราชวรามหาวิหารอันงดงาม พลังงานประหลาดก็ยิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนสัมผัสได้ชัดเจน ลวดลายประดับบนพระปรางสูงเสียดฝา ดูเหมือนจะเปล่งแสงเรืองรองผิดปกติ บรรยากาศรอบวัดเริ่มบิดเบี้ยว ผู้คนรอบข้างเริ่มแตกตื่นแล้ววิ่งหนีด้วยความหวาดกลัว ทันใดนั้นร่างโปร่งใสของนางกินรีอันศักดิ์สิทธิ์ที่ประดับอยู่บนยอดปรางก็ปรากฏตัวขึ้น มันส่งเสียงกรีดร้องโหยหวนด้วยความทรมาน คลื่นพลังงานสีม่วงเข้มปะทะเข้ากับกลุ่มของพวกเขา Levi พุ่งเข้าหามันทันทีด้วยความเร็วอันเหลือเชื่อ หวังจะใช้ดาบฟันเฉือนเหมือนที่เขาเคยทำกับไททัน แต่ดาบของเขากลับทะลุผ่านร่างของนางกินรีไปเฉยไร โดยไม่เกิดผลใดๆ อะไรกัน Levi สบถด้วยความหงุดหงิด โกคูพยายามปล่อยพลังคลื่นเต่า แต่นางกินรีกลับดูดซับพลังนั้นไปอย่างง่ายดาย ลูฟี่พยายามยืดแขนจับ แต่ก็จับไม่ได้ เซเลอร์มูนสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดอันลึกซึ้งในวิญญาณของนางกินรี มันไม่ใช่ปีศาจ แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกบีบคั้นด้วยพลังงานมหาศาลจากมิติที่แตกต่างกัน น้องเบียร์ตัวสั่นด้วยความกลัว แต่ก็พยายามอธิบาย นี่คือกินรีครับ เป็นเทพธิดากึ่งมนุษย์กึ่งนกที่อาศัยในป่าหิมพานต์ ท่านคงกำลังทรมาน เซเลอร์มูนเบิกตากว้าง เธอสังเกตเห็นว่าพลังงานทั้งหมดพุ่งตรงไปยังแก้วผลึกโบราณที่ประดิษฐานอยู่ใจกลางพระปราง ซึ่งถูกห่อหุ้มด้วยแสงเรืองรองอันน่าขนลุก มันคือรอยแยกมิติ เซเลอร์มูนอุทาน และแก้วผลึกนั่นคือศูนย์กลาง พวกเขาทุกคนตระหนักว่าภัยคุกคามที่แท้จริงไม่ใช่กินรี แต่เป็นรอยแยกมิติที่กำลังทำลายทุกสิ่ง การเผชิญหน้ากับรอยแยกมิติที่กำลังขยายตัว เป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุด โกคูรวบรวมพลังทั้งหมดไว้ในฝ่ามือ เตรียมปล่อยพลังเคลื่อนเต่าในระดับที่ควบคุมได้ เพื่อสลายพลังงานที่ผิดประการ ส่วนลูฟี่พยายามใช้ฮาคิแห่งราชัน เพื่อกดดันพลังที่กำลังปั่นป่วน ส่วนเซเลอร์มูนชูคาถาขึ้นเหนือศีรษะ เปล่งแสงแห่งการชำระล้างบริสุทธิ์ออกมาอย่างต่อเนื่อง แสงสีชมพูอ่อนๆ สอดประสานกับพลังของโกคู เพื่อให้รอยแยกมิติสงบลง Levi อาศัยความแม่นยำและการสังเกตการณ์อันเฉียบคม มองหาจุดอ่อนของพลังงานที่ไหลบ่าออกมาจากแก้วผลึกโบราณนั้น เขาสังเกตเห็นว่าแสงที่เปล่งออกมามีจังหวะการเต้นที่ไม่สม่ำเสมอในบางจุด น้องเบียร์ซึ่งจำคำบอกเล่าของปู่เกี่ยวกับการบูชาเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์ได้ พยายามตะโกนบอก ปู่เคยบอกว่าแก้วผลึกนี้ต้องใช้พลังงานแห่งความสงบและการรวมใจถึงจะควบคุมได้ ด้วยคำแนะนำนั้น เซเลอร์มูนจึงเปลี่ยนการปล่อยพลังเป็นการปลอบประโลม ลูฟี่มุ่งมั่นด้วยจิตใจที่แข็งแกร่ง โกคูรวบรวมพลังแห่งความดีงามบริสุทธิ์ ส่วน Levi ใช้ความนิ่งสงบของจิตใจช่วยสมดุล พวกเขาสื่อสารกันผ่านพลังงานและท่าทาง พลังจากทั้งสี่ผสานกับพลังของน้องเบียร์ก่อเกิดเป็นคลื่นพลังงานสีทองอารามที่แผ่ออกไปโอบล้อมแก้วผลึก พลังงานมืดทะมึนเริ่มสลายไป นางกินรีส่งเสียงที่อ่อนลง และค่อยๆ กลับคืนสู่สภาพปกติ รอยแยกมิติเริ่มหดตัวลงจนหายไป แก้วผลึกโบราณกลับมาสงบนิ่งเปล่งแสงนวลตา พวกเขาทั้งหมดอ่อนแรงลง แต่ก็รู้สึกโล่งใจ โกคู ลูฟี่ เซเลอร์มูน และ Levi มองหน้ากันด้วยความเข้าใจ น้องเบียร์ยิ้มกว้างด้วยความภาคภูมิใจ พวกเขาได้ช่วยกรุงเทพไว้แล้ว แม้ยังไม่รู้จะกลับบ้านได้อย่างไร แต่การผจญภัยครั้งนี้ได้สร้างสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้น และเปิดโลกทัศน์ใหม่ให้กับเขา เสียงระฆังวัดดังขึ้นอย่างไพเราะ ราวกับจะเฉลิมฉลองการผสานรวมของสองโลก และแก้วผลึกโบราณก็ยังคงเปล่งแสงแวววาว ราวกับเชื้อเชิญสู่การผจญภัยครั้งต่อไป